ตั้งแต่ยิงลูกนี้ไปก็ไม่ใช่ขนมหมาแล้วเป็นตัก14วิ
อะไรเร็วครับ
ยิงยิงยิงครับ
ยิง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 ลูกยิง
ห้าลูกยิง
แล้วเรายิง100ลูกด้วยเลือกยากจัดเลยปีนี้
ไม่ใช่นะพี่หนุ่ม
แตะลอดขาไอเดียดดอเลาะดุดเข้าไปยิงอย่างสวยงามครับ สวัสดีครับผมนิว ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ครับ
สวัสดีครับผมอินชวัฒน์วีระชาติครับ
ฤดูกาลนี้เรายิงไป 54 ประตูกับเสียไป 13 ประตู เป็นไงบ้างครับกับฟอร์มโดยรวมปีนี้ของทีมเราครับ
ก็อย่างที่รู้กันว่าทีมเราจุดแข็งของเราคือเกมรับอยู่แล้วผมว่า54ประตูที่ได้ในฤดูกาลนี้มันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะแล้วก็เราเสียสุดท้ายเราเสียแค่13ประตูในเรื่องเป็นที่เป็นจุดแข็งในเรื่องเกมรับในปีนี้ด้วยก็ค่อนข้างพอใจแล้วสุดท้ายเราได้แชมป์ในฤดูกาลนี้ครับ
ก็อย่างที่พี่นิวบอกว่า ปีนี้ซึ่งเราก็เสริมกองหลังเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนกองหน้าอะไรเงี้ยเราก็เสริมตามมาทีหลังแล้วก็ผมมองว่า54ประตูมันก็ถือว่าเยอะอะแล้วก็เราก็ ทำเกมรับได้ดีอะไรเงี้ยเสียประตูได้น้อยอะไรเงี้ยครับก็ ยังไงก็แล้วแต่แต่เราก็สามารถคว้าแชมป์ได้ก็รู้สึกดีใจครับ
วันนี้ครับจะให้ทั้งนิวและอินนะครับมาช่วยกันเลือก 5 ลูกยิง สุดประทับใจในฤดูกาลนี้
5ลูกยิง
ห้าลูกยิง
แล้วเรายิง100ลูกด้วยเลือกยากจัดเลยปีนี้
ไม่ใช่นะพี่หนุ่ม
<laughs>
จะมาให้เลือกละ 5 ลูกยิงสุดประทับใจนะครับลูกที่ 1 คิดว่าลูกไหนกันครับ
ลูกที่หนึ่งก็ต้องเป็นผมแล้วแหละ เรียกผมมาสัมภาษณ์ก็ต้องเป็นผมลูกแรกก็แหละ ใช่ก็ผมรู้สึกประทับใจส่วนตัวนะประทับใจส่วนตัวมันเป็นนัดแรกของฤดูกาลด้วยและนัดนั้นเราเจอเมืองทองนัดแรกเราเหลือ10คนก่อนเราโดนจุดโทษโดนนำ แต่เราก็กลับมาตีเสมอแล้วลูกที่ผมยิงเป็นประตูชัยให้ทีมชนะผมว่า มันเป็น จุดเริ่มต้นของแชมป์ในปีนี้เพราะว่าเราออกสตาร์ทได้ดีในนัดแรก
ขวาสุดของสุมัญญา มองในแล้วเปิดเสาสองลูกนี้ได้โขกย้อนกลับมาแล้วก็วอลเล่จ่อๆเลยครับโอ้สุดยอดครับฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ
โอ้โหจังหวะนี้สวยงามทีเดียวครับ เป็นจังหวะที่ยิง
ก็จำได้ว่าจ่ายให้พี่ตั๊กตั๊กยังตะโกนด่าเลยว่ามันจะออกอยู่แล้วจ่ายกูวิ่งมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จ่ายไปแรงก็วิ่งทันด้วยเราก็เปิดให้ไทลี่หม่งชงกลับมาก็ไม่คิดว่าไทลี่จะหม่งมาได้ด้วยเพราะมันแบบเหินโหนเขาเรียกว่าอะไรวะ
คือจ่ายไปแรงมากใช่ไหม
โหน
โหน
ย้อนหลัง
โหนย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยมงกลับมาแล้วผมก็หันหลังให้ประตูอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่แบบก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกดีกว่าว่าก็อยากยิงแบบยังไงก็ทำไงก็ได้ให้บอลเข้าประตูแล้วมันก็งงแต่ผมกลัวโดนจับ VR อะไรมากกว่าตอนนั้นเพราะว่าเราได้ประตูขึ้นนำก่อนนะเราโดนใบเสร็จประตูด้วย VR อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับ
ก็มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโมเมนตัมที่ดีอย่างที่ เป็นเกมแรกในบ้านด้วยต่อหน้าแฟนบอลอะไรเงี้ยแล้วก็ มันเป็นบรรยากาศจากที่เราโดนใบแดงก่อนแล้วก็โดนนำก่อนเนี่ยมันก็เหมือนแบบ เราไม่คิดว่าจะกลับมาได้อะไรเงี้ยใช่แล้วพอมันกลับมาได้แล้วเรามันมากกว่า1แต้มอ่ะมันคือ3แต้มเลย
กลับมาได้
ก็มันเป็นแบบจุดเปลี่ยนที่ดีครับในนั้นครับ
ลูกที่สอง ให้เลือกอันดับที่สองต่อครับลูกห้าลูกประทับใจ
อันดับที่สองใคร
เลือกเพื่อนรักครับเพื่อนรัก
ครับ
เจนลบครับเจนลบ
<laughs> เจนลบ
นัดไหนครับเจนลบยิงหลายนัด
นัดเจอท่าเรือครับผม
เอาครับพลิกได้แล้ว จ่ายทะลุขึ้นมาให้เจลบตวัดย้อนมาเต็มลบและยิงลูกนี้ก็ 1-0 เลยครับโอ้ เรียบร้อยครับมานำไปก่อนครับบีจีปทุม
เกมนั้นมันเป็นเกมที่ หลังจากที่หยุดจากโควิดมา หลายเดือนเนี่ยครับแล้วก็ซึ่งเราก็เตรียมทีม กันมา นานพอสมควรเลยครับแล้วซึ่งได้พี่ตังมาใหม่มารุอะไรเงี้ยครับตูเนสด้วยอะไรเงี้ยครับทุกคนแบบ
เดือน ตูเนส
มาเพิ่งมากันแล้วก็เป็นเกมแรกที่แบบทุกคนอยากที่จะพิสูจน์ให้แฟนบอลหรือว่าให้ทุกคนได้เห็นว่าเราแบบ ต้องการที่จะชนะท่าเรือในเกมนั้นเลยครับ
เราก็รู้อยู่แล้วว่าการไปเยือนที่สนามที่คลองเตยของท่าเรือมัน ไม่ง่ายอยู่แล้วเงี้ยแล้วก็ ท่าเรือเองเป็นทีมที่ เป็นทีมหนึ่งในทีมที่ลุ้นแชมป์แข่งกับเราเงี้ยแล้วเราสามารถเก็บชัยชนะ ในคลองเตยได้ก็รู้สึกดีใจครับก็อย่างที่เห็นบอกเรามีนักเตะ ใหม่มาในเกมแรกด้วยเงี้ยหลายๆคนที่ลงไป โชว์ผลงานในสนามก็ผมก็กลัวว่าเอามาเยอะแล้วทีมมันอาจจะไม่ลงตัวเหมือนตอนที่เราเล่น4นัดแรกอะไรเงี้ยใครจ่ายน่าจะเป็นตังจ่ายให้มิสึครับมิซุรุมารุโอกะ turn ก็สไตล์ญี่ปุ่นเลยก็ไม่คิดว่าเขาเป็นคนเป็นนักฟุตบอลที่ turn บอลเก่งจับบอลแรกดี turn บอลเก่งแล้วก็ลูกนี้ก็โชว์ให้เห็นถึงความสามารถเขาในการ turn บอลแล้วก็จ่ายให้เจนลบแตะลอดขาไอเดียสดอเลาะดุดเข้าไปยิงอย่างสวยงามครับ
ต่อมาครับ นิวและอินลูกที่สามครับ
อ๋อก็ นี่ดีกว่าดิโอโก้ยิงบุรีรัมย์ หลังจากพักโควิด รอบที่2เนี่ยเป็นสตาร์ทที่2ของทั้งคู่อะไรเงี้ย ก็ไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ไม่ง่ายอยู่แล้วครับ ไปที่นั่นแล้วเราไม่เคยชนะเขาเลยใน ในเกมลีกค่อนข้างแข็งแกร่งมากครับบุรีรัมย์ก็ วันนั้นเราก็เล่นด้วยสไตล์ของเราแหละ
ยกระดับทีมขึ้นไปอีกได้เลยครับก็เขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพอยู่แล้วครับสำหรับสองคนนี้ครับ
ลูกที่สี่ครับอ่ะช่วยกันคิดหน่อย
ลูกที่สี่
ลูกที่สี่ลูกที่สี่โห อ่า
เอานี้ดีกว่าพี่ตั๊กเป็น
ตักยิง100กว่าลูกมันจะจำได้วะ
ไม่ใช่นะพี่หนุ่มพี่หนุ่มอีกแล้ว ผมว่าแมตช์สุโขทัยเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสถิติ
เออยิงเร็ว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 
ยิงเร็วที่สุด ในลีกสำหรับปีนี้ใช่ไหมครับใช่ครับ
ครับ
เริ่มต้นครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดอยู่ในชุดสีน้ำเงินเช่นเคยนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับเปิดบอลขึ้นหน้ามาก่อนเลย ได้โมงตั้งเข้าในแล้วตวัดยิงตามน้ำครับติดเซฟจะซ้ำลูกนี้จอ 1-0 เลยครับโอ้โหสุมัญญาปริสายครับขึ้นนำโดยใช้เวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับในเกมนี้ครับบีจีปทุมจ่าฝูง
เป็นลูกที่เราซ้อมมาตลอดนะเป็นลูกที่เราพยายามใช้ในหลายๆนัดเลยก็ว่าได้แล้วก็
ใช่ครับ
ลูกนี้ก็สำเร็จสักทีเราต้องการที่จะไป เปิดเกมรุกใส่คู่ต่อสู้ ในช่วงต้นเกมอยู่แล้วอย่างเงี้ยเพราะว่า บางทีมอาจจะ เขาเรียกว่าไม่มีสมาธิในช่วง
ใช่ใช่
5นาทีแรกหรือ10นาทีแรกแล้วเราต้องการใช้จุดเนี้ยที่ เราได้เริ่มเคลียร์ก่อนเราก็อยากทำเกมรุกให้ถึงหน้าประตูเขาให้เร็วที่สุดแล้วก็เรามีผู้เล่นลูกอากาศดีหลายคนเงี้ยแล้ว อย่างลูกที่พี่ตักยิงได้ก็ตัวนี้เปิดให้พี่หนุ่มวันนั้นพี่หนุ่มเล่นสต็อปฝั่งขวาเงี้ยขึ้นไปหม่งให้เจลบยิงก่อนจังหวะแรกถ้าเจลบยิงเข้าก็เร็วกว่าพี่ตักอีกนะ
อ่าใช่ครับเร็วอ่ะน่าจะไม่ถึง10 วิ
<laughs> ยิงแล้วประตูปัดเงี้ยแล้วก็ มาจ่ายให้พี่ตักยิงซ้ำต่อครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็ ตั้งแต่ยิงลูกนี้ไปก็ได้ฉายาใหม่แล้วไม่ใช่ขนมหมาแล้วเป็นตัก14วิ
อะไรเร็วครับ
ยิงยิงยิงครับ
<laughs> ยิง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 เร็ว
โอเคลูกสุดท้ายครับลูกที่ห้า
ลูกที่ห้าก็พูดมาเยอะนะก็ต้องเป็นลูก
อ่า ลูกที่100ของพี่หนุ่มครับผม
ของ ลูกที่ลอยของหนุ่มเป็นลูกของชาตรีชิมทะเลครับ
แมตช์ไปเยือนเทโร
สารัตเปิดลูกนี้มาพุ่งกับบอลตกพื้นยิงลูกนี้เรียบร้อยสิครับ2-0ครับบีจีปทุมยูไนเต็ด ได้จากชาตรีฉิมทะเลครับ
โอ้โหประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้นะครับ
ก็ผมก็ลุ้นให้เขาได้ลูกที่ร้อยไวๆนะเพราะว่าเขาก็อยู่กับทีมมานานเนี่ยคอยสร้างความสุขให้กับทีมกับแฟนบอลมานานเงี้ยแล้วก็ลูกนี้ก็อยากเป็นลูกที่ร้อยเป็นลูกสำคัญในชีวิตการค้าแข้งของพี่หนุ่มเนี่ยครับ ก็ดีใจพี่หนุ่มครับที่ทำประตูในนัดนี้ได้ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำได้เพราะว่ามันค่อนข้างยากเพราะเขาเล่นกองหลังด้วยเป็นส่วนมากในฤดูกาลนี้แต่ว่าลูกนี้เขาก็มาทำประตูได้ยิงสวยกว่ากองหน้าอีก
วันนั้นน่าจะเป็นจังหวะ corner ครับจาก พี่ตังได้เตะ corner เนี่ยเอาสวิงแล้วก็เตะมาแล้วก็เหมือนน่าจะฉลับใครสักคนอะไรเงี้ยแล้วก็ตกลงมาหาพี่หนุ่มเลยพี่หนุ่มก็
พี่หนุ่มงัดขึ้นมามงอ๋อไม่ใช่
วันเล่เออไม่ใช่ <laughs> วอลเล่เสียบ ตะข่ายไปเลยอะไรเงี้ย
สวยสวยนะ
เสียบคานไปเลยใช่ครับสวยสวยมากแล้วก็เป็น ผมว่าพี่หนุ่มเขาทำงานหนักมาตลอดเนี่ยครับแล้วเขาก็อยากที่จะได้100ประตูไวๆนะครับก็ยินดีกับพี่หนุ่มที่คว้า100ลูกได้อะไรเงี้ย ก็รู้สึกดีใจครับครับแล้วก็ทุกๆคนก็ดีใจกับพี่หนุ่มอะไรเงี้ยที่ทำได้
เลือกลูกยิงไปแล้วสุดท้ายอยากให้นิวนะครับกับอิน พูดถึงแฟนบอลหน่อยเพราะว่าสุดท้ายจบแล้วฤดูกาลนี้เราทำได้แล้วตามเป้าหมายที่ทุกคนวางไว้ครับ
ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดก็ ถึงแม้ฤดูกาลนี้อาจจะเข้าชมได้ ไม่เต็มอิ่มอะไรเงี้ยอาจจะเข้าได้ 50% บ้าง 25% บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ก็ยังคอยเป็นกำลังใจในทางช่องทางโซเชียลมีเดียช่องทางทีวีหรือว่าช่วงที่ เขาให้กลับเข้ามาชมได้ก็เข้ามาให้กำลังใจในสนามเนี้ยก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ฤดูกาลนี้เราได้ทำตามเป้าหมายของทีมแล้วก็ได้แชมป์แล้วได้ไปเล่น ACL อะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดครับ
ครับก็ ผมก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับที่เข้ามาเชียร์ในฤดูกาลนี้แล้วก็เรา ทุกๆคนพยายามทำงานหนักเพื่อแฟนบอลเลยครับแล้วก็มันเป็นปีที่ดีปีหนึ่งของพวกเราที่เราสามารถคว้าแชมป์ได้แล้วก็เราทุกคนอยากจะมอบถ้วยนี้ให้กับแฟนบอลทุกๆคนที่ ผ่านมาทั้งปีหรือว่าปีกว่าอะไรเงี้ยที่มันยาวนานเหลือเกินที่เรา กว่าจะแข่งเสร็จอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนที่ชมที่สนามแล้วก็ที่บ้านนะครับก็ทุกๆคนคือกำลังใจของพวกเราครับผม